กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานเราด้วยวันนี้เรามาเกี่ยวหน้าตัวเองนะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงปากให้ทุกท่านดูเลย ไปเร็ว ไป ข้างๆข้าวล้มนะครับ เดี๋ยวถ้าแบบหมดก็พอแล้ว อาจจะตัดโดยไม่รู้ตัวนะ โอ้ข้าวอย่างหนาเลยพี่น้อง ขนาดนาตัวเองยังเกี่ยวไม่สะอาด <laughs> นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ไร่เล็กก็หนึ่งงานนะครับงานเดียว ไม่ได้ร่วมกัน สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับ โอ้ยลุยลุยลุย อันนี้คือ บ่อน้ำนะ ภาษาอีสานเรียกสางนะครับสาง พุทธสางครับพุทธสาง แต่ว่า ลูกข้าวหล่นเยอะเลยนะแต่ว่าลมมันมาแล้วแล้วข้าวมันเกี่ยวมาก สุดจัดเลยนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายด้านล่างดีกว่าเนาะ น่าจะมีอะไรน่าดูตรงนี้เยอะเลย ค่อนข้างเป็นน้ำนะเดี๋ยวปล่อยให้แบตหมดตัดไปเลยนะครับคลิปนี้ ทางพันตู้ก็หยอดกันอยู่ จบงานแล้วครับเหลือแค่นี้แหละงานเรา <laughs> เดี๋ยวเราจะลง ให้เขาเลี้ยวเสร็จก่อน จ้าไปแล้ว ก็ลงมาแล้ว ก็เสียดายจังรถจมทั้งแมคโครจมทั้งรถไถจมนะโอ้ยทั้งแมคโครจมทั้งรถเกี่ยวจมเราไม่ได้มาถ่ายนะ แต่ว่า มันไม่มีอะไรน่าดูเลย นอกจากรถจม โอ้หนาวน้ำเย็นโพด น้ำเย็นโพดพี่น้อง เราไอ้หนาว วันนี้ยี่สิบสามองศานะทั้งวันเลย ข้าวมันขอบนะครับเกี่ยวไปก็ ข้าวมันก็หลุดไปเยอะนะฮะ ข้าวก็หลุดไปเยอะเหมือนกันนะเพราะว่ามัน สั่นรวงนิดๆก็ หลุดแล้วครับตอน <laughs> สั่นรวงไปนิดๆข้าวก็หลุดแล้วนะ แบบ สั่นแบบ นิดๆนี่เห็นไหมหลุดไปล่ะ ก็ เออก็ยอมรับสภาพครับ มัน ไม่ดีเนาะ มัน เพราะว่านาตัวเองนาเจ้าของรถนี่เกี่ยวสุดท้ายครับส่วนใหญ่กับเกี่ยวแบบตอนว่างๆจริงๆไม่มี งานเกี่ยวนะ ก็เลย นี่แหละครับตามสภาพ เดี๋ยวพับขากางเกงก่อนครับ เสียดายกางเกงครับตัวดีมีตัวเดียว <laughs> เราจะซูมไปตั้งแต่นี่เลยนะ เสียดายจังเลยเมื่อวานนี่ทั้ง จมทั้งแมคโครทั้งรถดำเลยนะ โอ้ยทั้งแมคโครทั้งรถเกี่ยวเลย เสียดายจัดๆ เดี๋ยวแบตหมดแล้วก็ ปิดคลิปไปเองอัตโนมัตินะครับ <laughs> ไม่ว่ากันนะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นคลิปแมคโครนั่นแหละ ไม่มีคลิปรถเกี่ยวแล้วละมั้ง มีแค่คลิปสุดท้ายครับล้างจอด จบที่ น่าจะเกือบสามร้อยอยู่หรอกเนาะ ข้าวไม่หนักเท่าไหร่นะครับดู รวงไม่ย้อยเท่าไหร่เลย ข้าวไม่หนักข้าวไม่ต้องตากเลยครับเก็บเลยก็ได้ พวกนี้เก็บไว้กินนะครับไม่ได้ทำขายนะ เก็บไว้กินตลอดปีเพราะว่าขับรถดำนี่ใช้คนขับ ก็แมคโคร แมคโครคนหนึ่งรถไถคนหนึ่งรถดำสองคนเนาะ แล้วก็กินในครอบครัวอีก นาเก้าไร่ก็พอดีปีหนึ่ง